ฉันเรียนเต้นค่ะ วันเดียวกับวันที่คนผู้ติดเชื้อไปเรียน โอ้ my god สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lily Nakleua นะคะ วันนี้นะคะเราก็เข้ามาสู่ EP พิเศษ เพราะว่าหลังจากที่คลิปล่าสุดนะคะ ก็คือเกี่ยวกับรีวิวกระเป๋านะคะ ก็ไม่ได้ทำอีกเลย มันพิเศษมากๆ เพราะว่ากลับมาปุ๊บก็เข้าสู่เป็นโควิดเลยจ้า ถ้าถามว่า เอาตรงนะ คือก็ไม่คิดว่าชีวิตต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคะ ก็ตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ ปีคือวันนี้วันที่อ่านเนี่ยคือวันที่ 7 เมษายนใช่ไหม แต่ว่า 7 เมษายน 2564 นะคะ ก็
จากวันนั้นนะคะ ปีที่แล้วประมาณช่วงเวลานี้นะคะ จนถึงวันนี้นะคะ ก็คือเป็นเวลาครบ1ปีพอดี และเราก็มีกิจกรรมที่เหมือนกันก่อนสงกรานต์ก็คือ
การกักตัวจ้า ว่ากักทำไม ก็คือปีที่แล้วเนี่ย ประมาณช่วงเนี้ย คือเขาแบบโควิดมันระบาดใหม่ๆ คือนึกออกไหม คือเราอ่ะเป็นคนที่ชอบปีนผาใช่ไหม แล้วก็คือมันเหมือนแบบประกอบกับช่วงนั้นน่ะ มันมีน้องคนนึงอ่ะเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเว้ย แล้วช่วงนั้นเป็นช่วงอะไร ช่วงโควิดระบาดที่ญี่ปุ่นพอดีจ้า คือนางไปญี่ปุ่นแล้วนางก็กลับมา แล้วนางก็มาปีนอะไรประมาณเนี้ย แล้วคืออารมณ์แบบว่า คือช่วงนั้นเรา โควิดอะไรมันก็ยังใหม่ๆอยู่ไง เราก็กลัวใช่ไหม น้องเขาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น แล้วเขาก็ไปปีนเลย เราก็แบบ เฮ้ย เขาจะเป็นอะไรหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขาจะเป็นโควิดหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบ panic จ้ะ panic แล้วไงจะกักตัวเองอยู่ในบ้านไม่มีใครบอกเลย ก็ไปกักตัวเอง แล้วก็แบบเครียดเองอะไรเอง ไม่ไปหาเพื่อน ก็คือเป็นบ้าอยู่ที่บ้านจากวันนั้นเนี่ย จนถึงวันเนี้ยก็1ปี เหนื่อยทำไมนะ ก็1ปีพอดี แล้วก็ อีกแล้วจ้า ซ้ำรอยประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกแล้วนะคะ ก็คือ ที่เราไปเต้นนะคะ ปีที่แล้วปีนผาใช่ไหมคะ ปีนี้ที่ฉันเรียนเต้นค่ะ วันเดียวกับวันที่คนผู้ติดเชื้อไปเรียน โอ้ my god แต่ว่าเขาก็แบบเรียนอยู่อีกห้องนึงนะ เขาเรียนอีกห้องนึง เขาก็เรียนส่วนตัวด้วยกับครูคนละคนเลย คือเขาเรียนปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
พอเสร็จเขาก็กลับอีนี่ก็เพิ่งไปไงอีนี่ก็เพิ่งไป แต่ว่ามันบังเอิญมันวันเดียวกันอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงแหละอะไรอย่างนี้นะคะ
คือก่อนที่จะไปตรวจเนี่ย นี่ก็แบบว่าไป search นะ ตาม YouTube ว่าโรงพยาบาลรัฐเป็นยังไง โรงพยาบาลเอกชนเป็นยังไง ก็สรุปว่ามีแต่ข้อมูลโรงพยาบาลเอกชนนะ เอ้า แล้วโรงพยาบาลรัฐอยู่ไหนอะ นี่ก็ไปตรวจเองเลยจ้า แล้วก็เนี่ยเป็นที่มาว่าทำไมวันนี้เราถึงทำรีวิววิธีการตรวจโควิดแบบ PCR หรือ SWAB นะคะ
โอเคนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะแบ่งเป็นหมวดๆละกัน จะได้แบบว่าคุยกันไม่นอกออกทะเลเนาะ ก็คือหัวข้อแรกทำไมไปตรวจ ข้อที่2 ตรวจที่ไหน ข้อที่3ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะคะ ข้อที่4 swab เนี่ยเจ็บไหมนะคะ แล้วก็ข้อที่ 5 ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะคะ
มาข้อแรกเลยเนาะว่าทำไมฝนป้อยนะคะ ถึงตัดสินใจไปตรวจ ก็แน่นอนแหละเราก็ถึงแม้ว่าเราจะเรียนกันคนละห้องคนละ ครูนะคะ แต่ว่าเราแชร์ area เดียวกัน เราไม่ได้ไปสัมผัสไปอะไรปฏิปต่อกับเขา communicate กับเขาไม่เลย คือจะบอกว่าตรงนี้คือไม่ได้คุยกับเขาเลย
เขาเป็นใครเรายังไม่รู้เลยอะ
แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นบริเวณเดียวกัน ก็ถามว่ามีความเสี่ยงไหม ก็มีความเสี่ยงแต่อยู่ในระดับที่ต่ำมากๆนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ฝนแนะนำเลยว่าใครที่มีความเสี่ยงนะคะ ควรที่จะ treat ตัวเองว่าตัวเองเป็นผู้ป่วยเลยนะคะ เพื่อที่อะไร เพื่อที่เราจะได้ไปบอกคนอื่น เราไม่ต้องกลัวนะว่าคนอื่นจะมองเราไม่ดี เราถือว่าเราทำหน้าที่ของเราแล้วนะคะ ว่าโอเคเราบอกคนอื่นให้เขาระวังนะ บอกคนอื่นว่าเราเนี่ยได้ไปอยู่ในสถานที่ที่เสี่ยงนะ เราก็มีความเสี่ยง คนที่เรา ได้ไปเจอเนี่ย เราควรที่จะบอกเขาเพื่อที่ให้เขาเตรียมตัวระวัง เพราะเราก็ไม่รู้ว่า เขาอยู่บ้านกับใคร อยู่กับเด็ก อยู่กับผู้ใหญ่ อยู่กับคนสูงอายุหรือเปล่า อันนี้เราก็ต้องระวังให้กับเขาด้วย โดยการรับผิดชอบในการบอกเขาด้วยนะคะ treat ว่าตัวเองเป็นแล้ว แล้วไปเจอเขา อันนี้คือสิ่งที่เราควรทำนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เราควรที่จะแบบว่าบอกนะคะ เพื่อประโยชน์ส่วนรวมเนาะ อันนี้คือต้องขอให้ทุกคนบอกเลยนะคะ ตรวจที่ไหนนะคะ โรงพยาบาลรัฐนะคะ ทั่วประเทศเลยนะคะ เราสามารถไปตรวจได้นะคะ จริงๆเราสามารถโทรหากรมควบคุมโรคได้นะ แต่ว่า เดี๋ยวฝนจะขึ้นเบอร์ให้นะคะ แต่ว่าพอดีฝนโทรไปแล้วเหมือนแบบ คือช่วงนี้มันมีคลัสเตอร์ทองหล่ออะ แบบที่คนไปปาร์ตี้เยอะๆอะ ก็เลยโทรไปแล้วก็แบบไม่ติดสักทีอะไรเงี้ย ก็เลยแบบตัดสินใจแบบไปเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาจริงๆก็ ไปโรงพยาบาลรัฐไหนก็ได้นะคะ ที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ อย่างฝนเนี่ยไปที่โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารัฐนะคะ เพราะว่า สะดวกที่นั่นนะคะ จะลงลิงก์ให้นะว่า list โรงพยาบาลรัฐเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยมีที่ไหนเขารับตรวจฟรีบ้างเนี่ยจะลงลิงก์ไว้ในช่อง description ข้างล่างนะคะ การตรวจเนี่ยคือฝนต้องบอกว่าของฝนน่ะตรวจตั้งแต่ฝนไปนะฝนไปตั้งแต่ 11:30 ฝนกลับออกมาถึงรถเนี่ย ประมาณบ่าย 3นะคะ มันก็ประมาณ
แบบ11ครึ่ง12ครึ่ง13ครึ่ง14ครึ่ง
ก็คือ3ชั่วโมงครึ่ง เลยนะคะนี่ไม่รวมการเดินทางนะคะ ก็ ฝนจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่าฝนเข้าไปเจออะไรบ้าง พอเราเดินเข้าไปในโรงพยาบาลเนี่ยเขาจะมีส่วนคัดกรองใช่ไหม เขาก็จะให้เราก็ไปบอกเขาแหละว่าเรามาตรวจโควิดนะอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบชี้แบบโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยนะคะแล้วเขาก็จะแบบแปะสติกเกอร์ให้ว่าเราเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงในการติด ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อเนาะอะไรเงี้ยแล้วพอเสร็จเราก็ไปเข้าไปใน area นะคะ ของที่จะเป็นบริเวณตัวโควิดเนาะซึ่งจะแยกออกมาจะไม่เกี่ยวกับ อายุรเวชหรือว่า ฉุกเฉินอะไรเงี้ยจะคือคนละส่วนกัน แล้วพอเสร็จเราก็ไปแล้วไปลงทะเบียนไปบอกเขาอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ สักพักหนึ่งเขาจะให้บัตรคิวมาแล้วเขาก็จะรอเพื่ออะไรรอเพื่อที่จะเรียกสอบถามทีละคนเพราะเขาต้องซักประวัติก่อนครั้งแรกนะคะเขาก็ซักเนี่ยเขาก็ซักฝนเขาก็บอกเขาก็ถามแบบได้สัมผัสโดยตรงผู้ป่วยหรออะไรเงี้ยเราก็เล่าให้เขาฟังตามตรงว่าเราเนี่ยไปเรียน
เต้นที่เดียวกันแต่ว่าเราไม่ได้แบบสัมผัสโดยตรงแค่แบบแชร์สถานที่ครูว่าคนละครูห้องคนละห้องเวลาคนละเวลาอะไรเงี้ย
พยาบาลก็บอกจริงๆแต่ความเสี่ยงต่ำนะน้องไม่ต้องตรวจหรอกถ้าตรวจเดี๋ยวพี่จะเก็บเงินนะอะไรอย่างเงี้ยไม่เขาจะก็อารมณ์แบบว่าเดี๋ยวมีค่าใช้จ่ายนะเพราะว่าความเสี่ยงต่ำมากเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าน้องจะคุยกับหมอก่อนก็ได้พยาบาลพี่เขาก็น่ารักนะโรงพยาบาลนี้ งั้นคือเขาก็วาดแบบวงกลมมาให้อ่ะ3วงอ่ะแบบ intersect เดี๋ยวฝนลงให้ดูว่าแบบเนี้ยน้องอยู่วงนี้วงเนี้ยความเสี่ยงต่ำ ไม่ต้องตรวจก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดประมาณนี้เราก็รู้สึกว่า โอเคงั้นเดี๋ยว พบหมอก่อนดีกว่าแต่พยาบาลก็มีความน่าเชื่อถือแล้วแต่เราก็อยากจะคุยกับหมอด้วยเขาก็โอเคได้ค่ะเขาก็เชิญเราไปที่เต็นท์ ที่เป็นผู้ เต็นท์ผู้ที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะอันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่ตอนนี้มันเป็นคลัสเตอร์ทองหล่อใช่ไหมคนที่ไปผับไปอะไรมาจะเป็นไปเข้าไปสู่แบบกระบวนการของจุดที่เป็นผู้ป่วยแบบความเสี่ยงสูงนะคะซึ่งจะต่างกับฝนเพราะว่าฝนเนี่ยความเสี่ยงต่ำนะคะจะแยกกันนะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะความเสี่ยงต่ำเลี้ยวขวานะคะความเสี่ยงสูงนะคะ นั่นแหละคือจะแยกกันนะคะทีนี้ ฝนก็ต้องเลี้ยวซ้ายใช่ไหมคะความเสี่ยงต่ำพอเสร็จฝนก็ไปลงทะเบียนวัดความดันชั่งน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไปเจอ จุดคัดกรองครั้งอันที่2นะคะก็คือเขาจะซักถามอีกรอบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ถามเหมือนเดิมแหละฝนก็ตอบเหมือนเดิมว่าอ๋อเนี่ยค่ะไปเรียนเต้นมาเจอ ไม่เจอผู้ป่วยโดยตรงนะคะ อยู่คนละห้องคนละครูอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดอีกรอบหนึ่ง น้องคะ อันนี้เป็นความเสี่ยงต่ำนะคะถ้าตรวจเนี่ยมีค่าใช้จ่าย 2,300 บาทนี่ก็แบบ แต่ว่าความงกไงเพราะว่ามาแล้วก็แบบจะอยากตรวจฟรีอะพูดง่ายๆเขาบอกว่าก็เลยบอกเขาไปว่าขอตรวจกับขอคุยกับคุณหมอก่อนได้ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยก็พูดกับเขาไปตรงๆว่าเราก็แบบอยากคุยกับหมอเขาแบบเขาก็โอเคเขาก็น่ารักเขาก็ให้เราไปตรวจไปหาไปพบหมอก่อนคุณหมอก่อนอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เชิญเราไปที่หน้าห้องตรวจอะไรอย่างเงี้ยค่ะสักพักนึง ก็เข้าไปคุยกับหมอได้เข้าไปคุยกับหมอนะก็ด้วยความที่อันเนี้ยเป็นแบบ special case เป็นแบบโควิดอะไรเงี้ยจะบอกว่าห้องอ่ะมันจะไม่เหมือนห้องที่เราตรวจทั่วไปนะ กับหมอที่เราเคยพบอันนี้แบบเป็น new normal เลยก็คือแบบเป็นห้องเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีแบบแผ่นกั้นอ่ะจากพื้นอ่ะจนแบบ จนเพดานเลยอ่ะ แล้วก็มีถุงมือแบบ2อันเลยเป็นถุงมืออวกาศเหมือนในหนังเลยแบบอย่างเงี้ยออกมาแล้วเราก็คุยกับหมอแล้วนี่แบบเป็นคนเสียงดังด้วยไงก็ไปคุยเหมือนตะโกนคุยกับหมออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพีคตรงที่ว่า หมอก็แบบ ก็เราก็พูดเหมือนที่เราพูดกับพยาบาลเนี่ยแหละแต่หมอบอกว่าแต่ว่าอยู่บริเวณเดียวกันก็มีความเสี่ยงแหละ เดี๋ยวให้ตรวจนะอะไรเงี้ยนี่ก็แบบเฮ้ยได้ตรวจว่าอะไรอย่างเงี้ยได้ตรวจฟรีว่าเราไม่ต้องเสียเงิน2,300ดีใจเหมือนชนะพยาบาลแล้วเราก็แบบเรามีค่าใช้จ่ายไหมคะอะไรเงี้ยเราก็แบบเพื่อความแน่ใจไง confirm ก่อน เขาก็บอก ก็มีแค่ค่าปฏิบัติการปกตินะอะไรเงี้ยก็100อะไรเงี้ยอะเดี๋ยวเอาไปจ่ายที่การเงินนะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ โอเคสรุปก็ได้ตรวจจ้าไอ้ swab เจ็บไหม จะบอกว่ากลัวมากบอกเลยว่ากลัวมากเพราะอะไรข่าวเนี่ยจะบอกว่าข่าวเนี่ยทำให้เราแบบ คือเอาจริงนะ ก่อนตรวจเนี่ยคือกลัว swab มากเพราะว่า มันมีข่าวออกมาแบบเนี่ยเลือดออกอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบ คือจริงๆอะไม่อยากตรวจโควิดเพราะว่ากลัว swab เนี่ยแหละคือเจาะเลือดนี่ปกติมากเลยนะคือนี่แบบ chill การเจาะเลือดคือเรารู้ไงว่ามันเจ็บแต่มันเจ็บแป๊บเดียวอี swab เนี่ยมันยังไงแล้วเลือดออกทำไมมันเลือดออกกันเยอะแยะอะไรขนาดนี้เราก็ คือมันก็ต้องตรวจแหละ ทีนี้ เจ็บไหม บอกเลยว่าไม่เจ็บเลยจ้า ไม่เลยนะคิดไปเอง ข่าวก็ใหญ่โตคือข่าวแบบ ข่าวนี่แบบจริงๆเลยอะแต่แบบจะบอกเลยว่าไม่เจ็บเลยนะคะมันเหมือนแบบเหมือนคือไม้ swab คือไม้ swab เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนี่ยเดี๋ยวขึ้นวิธีไอเนี่ยให้ดู คือไม้มันเล็กมากอะเหมือนไม้แบบ cotton bud อะแต่มันเล็กกว่าเยอะนะมันเล็กกว่าเยอะเลยแล้วคือวิธีขั้นตอนการ swab อะเราก็เข้าไปในห้องเดิมแหละไอห้องที่มีถุงมืออวกาศอะ แล้วเราก็แบบแกะไอถุง swab ออกมาใช่ไหมแล้วหมอก็หยิบไม้แท่งไม้มาเขาก็แบบเสียบไปในรูจมูกเราใช่ไหมเขาก็แบบเหมือนแบบแย่ๆประมาณแบบ10วิอะเหมือนแคะขี้มูกอะแต่แบบแคะแบบลึกๆอะ แคะประมาณ10วิเขาก็แบบแย่ๆแสบหน่อยนะครับอะไรเงี้ยเขาก็แย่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 แล้วเราก็แบบ มันก็ไม่ค่อยเจ็บนี่เราก็ทนได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้ให้กั้นหายใจอะไรเหมือนที่รีวิวเขียนนะแต่ว่าเขา ก็คงได้แหละมั้งก็แย่ๆๆไปประมาณ10วิแล้วก็ออกมาก็ไม่มีเลือดไม่มีอะไรก็ไม่รู้สึกเจ็บ ก็ไม่รู้สึกแสบนะแต่ว่าพอเขาเอาออกมาก็คือน้ำตาแอบไหลนิดนึงเอ้ยไม่ใช่ ขี้มูกแอบไหลนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่เจ็บไม่เจ็บเลยอันนี้ confirm ว่าไม่เจ็บเลยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนคะไม่ต้องกลัวนะคะ swab ไม่เจ็บเลยนะคะเจาะเลือดเจ็บกว่านะคะบอกเลยค่ะณจุดนี้นะคะ Lily Nakleua confirm นะคะไม่เจ็บเลยจ้าพอเสร็จนะคะพอ swab เสร็จเนี่ยก็ไม่มีอะไรละกลับบ้านเลยนะคะอ๋อเขาจะให้ใบนัดมาเขาก็คือตรวจของรัฐบาลเนี่ยเราต้องไปรับ ผลเองนะคะก็จะไม่มี SMS ส่งมาให้เหมือนเอกชน แต่ว่าก็คือจะให้คนอื่นมารับแทนก็ได้ แต่ว่าต้องเอาบัตรประชาชนตัวจริงมาอะไรอย่างเงี้ยฝากใครฝากน้องที่บ้านหรืออะไรเงี้ยไปเอาก็ได้นะวันรุ่งขึ้นเลยหลังบ่ายโมงเป็นต้นไปนะคะ ก็ต้องโทรไปบอกเขาก่อนว่าได้ยังอะไรเงี้ย ว่าได้ยังจะไปแล้วนะ ถ้าเขา confirm ว่าไปเอาได้เลยอะไรเงี้ยสิริรวมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เนาะค่าใช้จ่ายจริงๆค่าใช้จ่ายเนี่ยก็คือจริงๆฟรีนะ ก็คือเสียแค่100 บาทค่าปฏิบัติการเท่านั้นเนาะก็สิริรวมแล้วของฝนเนี่ยใช้เวลาประมาณ3ชั่วโมงครึ่งนะคะสำหรับการตรวจครั้งนี้นะ แต่ต้องบอกว่าของฝนเนี่ยเป็นความเสี่ยงต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ย จะบอกว่าคิวมัน run เร็วมากสำหรับคนความเสี่ยงต่ำคือคนน้อยอะที่เข้าไปในความเสี่ยงต่ำแต่ว่าคือสำหรับคนที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยคือน้องที่มาหลังฝนนะฝนไปประมาณ 11:30 ใช่ไหมมีน้องกลุ่มหนึ่งอะเขามาประมาณเที่ยงอะเชื่อไหมฝนออกมาประมาณบ่ายสามครึ่งอะฝนว่าเขายังไม่ได้ตรวจเลยฝนเห็นเขายังยืนอยู่บริเวณที่เป็นแบบเต็นท์ของผู้ป่วยความเสี่ยงสูงอะซึ่งฝนว่า น่าจะนานมากนะ ซึ่ง ก็ต้องลองพิจารณาดูว่าแบบ ถ้าเราไปตรวจเองอะไรเงี้ยก็จะมีราคาตั้งแต่แบบ 3,000 3,500 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมขึ้นไปแลกกับ เวลาที่เราอาจจะต้องเสียไปฝนว่าต้องมีประมาณแบบ6ชั่วโมงอะสำหรับน้องอะเพราะว่า ฝนเอง3ชั่วโมงครึ่ง เอ้ย3ชั่วโมงครึ่งไหม3ชั่วโมงครึ่งสำหรับความเสี่ยงต่ำแต่ว่าความเสี่ยงสูงน้องยังไม่ได้เข้าไปเลยอะก็ต้องมี6ชั่วโมงไหมอะ แล้วคนเยอะช่วงนี้คลัสเตอร์แบบ คลัสเตอร์หลายคลัสเตอร์เลยมีตลาดมีทองหล่อมีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเยอะนิดนึงก็ต้องลองพิจารณาดูค่ะถ้าว่างแบบว่างมากๆจะตรวจแบบ6ชั่วโมงไม่มีปัญหาชิวๆเอาหนังสือไปนั่งอ่านเอาหนังสือสอบไปนั่งอ่านอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็อาจจะ work ก็ได้นะคะต้องลองพิจารณาขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับ การรับชมรีวิวการตรวจโควิดแบบ PCR swab นะคะของโรงพยาบาลรัฐนะคะก็เดี๋ยวผลเป็นยังไงเดี๋ยวผลจะใส่ไว้ในช่อง description นะระหว่างนี้นะคะก็ขอบคุณมากแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะระมัดระวังตัวนะคะก็อย่าประมาทเนาะใส่หน้ากากนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะแล้วก็เป็นไปได้ก็เลี่ยงที่ชุมชนนะคะเนาะมีอีเวนต์อะไรก็พักก่อนเนาะช่วงนี้อยู่บ้านก่อนนะนั่งเทรดหุ้นนั่งอะไรไปก็ได้ดู Netflix ซีรีส์สั่งแก๊ปอะไรเงี้ยปกป้องตัวเองก่อนเรายิ่งถ้าเกิดอย่างบ้านอย่างมีคนสูงอายุหรือเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยู่บ้านเนาะ save ตัวเองนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับวันนี้ที่ติดตามนะคะก็คลิปวิดีโอต่อไปจะพิเศษอีกหรือเปล่าก็เดี๋ยวดูก่อนนะคะแต่ว่าวันนี้ขอไปก่อนนะคะขอลาก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย